เพียงหนึ่งใจที่พร้อมให้เธอจะตัวนิดเดียวแต่น่ารักแทบจักรวาลอยากให้เธอรู้ว่าพี่นั้นไม่ใช่อันธพาลถูกใจคนนี้ทำยังไงก็มองมานานก็พี่ชอบหนูขอเธออย่าเพิ่งรำคาญ
ซื้อของนี้
อย่ามาแต่ง
บ่ได้อยากแต่งกับมึง มาซื้อของ
บ่แม่อย่ามาแต่งกูแม่กูค้านกูค้านไปอย่ามาแต่งกูไป
ไปซื้อของ ไปซื้อของโอ้ดิไปบ่ได้อยากแต่งกับมึงเลย
มึงมาสั่นเนาะตอนสามเนาะค้านแล้วก็ได้ เอายังแน่น
โอเล่ห่อหนึ่งโซดินห่อหนึ่งน้ำแข็ง10 บาท แล้วก็เอาเขากลับมานำ
หัวใจอ้ายเจ็บ เจ็บพักแท้นอ
Trop tard, je suis trop loin pour toi.
ไม่มีหรอกครับ ลับลับล่อล่อมีแต่พาไปล่อในที่ลับลับ by บางจ๊อบอาบูดาบี
เจ้าชื่ออะไร
ซีมอนค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ซีมอนค่ะ
ชื่อเรียกยากจังเลยอ่ะ เรียกชื่อไม่ถนัดเรียกที่รักได้ไหมจ๊ะ
Sama DJ Chong Tewong.
ดออีหลีผู้สาวอันนี้จังแม่นตาสัน
ไม่ได้นางสั่งว่างามแต่ว่าตัวน้องมาไอ้ก็คงบอกกล้าไปกอดไปหอมไปดอม
ก็ติดตาม every night every day every month every time ลงหักเจ้าจังใจโอ้สาวเล่าเจ้านั้นสวยอัญมณีแดนจำปาเจ้าเป็นสาวลาวเหตุให้นั้นเสน่หา
Tinggal turun naik, kau tinggal turun naik, kau tinggal turun naik, turun naik terus. Kau tinggal oles naik, turun naik terus. Kau goyang kasih keluar kau punya jurus. Dia mulai bikin-bikin dia kabulus. Supaya dia
สำหรับฉันเธอคนแรกที่เราผ่านไม่ได้แย่ วันเกิดเธอฉันแค่แกล้งลืม เธอได้กับฉันมันก็มากพอแล้ว แค่ได้คุยก็ดีใจมาก
ဟိုတော့ငါမတွေ့ခဲ့ကိုလိုဇလန်လေးဟာလေးတမျိုးဖြစ်ခဲ့မယ်ဘယ်လောက်ပြီးချစ်လေကွယ်ဒီလိုချိန်မှတွေ့မယ်ဆိုရင်